ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันก่อนที่เราจะมาร่วมนั่งสมาธิส่งภัยพิบัติ ซึ่งก็เหมือนเดิมเราจะส่งครอบคลุม1อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนา ไปจนถึงอาทิตย์หน้านะคะ ก็ อย่างนี้ค่ะ วันนี้ที่เรา จะให้มาร่วมนั่งสมาธิฝึก ผ้าคลุมล่องหนเนี่ย มันก็ดูเหมือนเรื่องสนุกนะมันเป็นเรื่องแบบเหมือน แฟนตาซี แต่ว่า มันมีความสำคัญค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎของจักรวาล 12 ข้อ ปกติกฎของจักรวาล 12 ข้อเนี่ยที่เราจะได้ยินบ่อยๆเราก็มักจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง ของกฎแรงดึงดูดกฎแรงบันดาลใจ อันนี้เราจะได้ยินบ่อยมากใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ว่ามันก็มีอีก3กฎซึ่งมันเกี่ยวข้องกับผ้าคลุมล่องหนเนี่ย ที่เราก็มองข้ามไปนะคะ มันคือเรื่องกฎแห่งการสั่นสะเทือนหรือว่า law of vibration นะคะ คือว่าทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ที่มันเคลื่อนไหวเนี่ย มันมีความถี่แล้วก็มีความสั่นสะเทือนในตัวเอง นะคะแรงสั่นสะเทือนนี้ก็คือความคิดและอารมณ์ของเราทุกคน ความคิดและอารมณ์ของเราเนี่ย สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปสู่จักรวาลด้วยความถี่ ที่สอดคล้องกับ การสั่นสะเทือนพลังงานที่ใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็จึงดึงดูดสิ่งที่มัน คล้ายๆกันน่ะมาอยู่ด้วยกัน เช่นคนที่เขารักกันเนี่ยเขาก็มักจะมีคลื่นความถี่ที่คล้ายๆกัน หรือว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่ม ที่กลุ่มการทำงานอะไรเนี่ยที่มีความคิดคล้ายๆกันน่ะทัศนคติคล้ายๆกันก็จะมาอยู่รวมกัน อย่างพวกเราเนี่ยที่เรามาอยู่รวมกันห้องรวมพลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีความคิด มีอะไรที่มันคล้ายๆกัน ดังนั้นเนี่ย คุณจะสังเกตว่าทำไมนะความคิดอะไรของเราสักอย่างหนึ่ง เราเพียงคิดเนี่ยเพื่อนในกลุ่มของเราอ่ะก็รู้ละ เพราะว่าเราอ่ะแชร์พลังงานกันมันไม่แปลกเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง คอมมอนมากเลยที่ว่า บางคนก็จะคิดเรื่องนี้ขึ้นมาคิดมาแล้วอีกคนนึงก็มาประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ว่าถ้าคนกลุ่มในเพื่อนของคุณยังรู้เลยอ่ะใช่ไหมคะ แล้วทำไมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะไม่รู้ ใช่ไหมคะเพราะว่า ความลับเนี่ยมันจึงไม่มีในโลก ยิ่งภารกิจของคุณ สำคัญมากเท่าไหร่ สำคัญต่อโลกใบนี้มากเท่าไหร่ เขายิ่งต้องกีดกันคุณทุกอย่างเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะ แค่เราคิดก็ยังรู้เราถึงต้องทำทุกอย่างให้เงียบที่สุดเพราะแม้ความคิดของเราเนี่ย ก็ยังล่วงรู้ก้องในจักรวาลเนี่ยคนเขาก็ได้ยินกันหมดอะมันซ้ำไปซ้ำมาเราก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ โดยส่วนตัวนะคะตัวเมธาเนี่ยจะโดนขัดขวางจากกองทัพที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลาเลย ตลอดเวลาแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเบาลงนะอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเพียงมีความคิดว่าจะไปทำบุญพอเตรียมสบงจีวรอาหารชวนญาติชวนเพื่อนเนี่ย ไปไม่ถึงวัดเลยค่ะขับรถไปกลางทางหม้อน้ำจะต้องเกิดการรั่วพีคความร้อนสูง ไปไม่ถึงวัด หรือบางทีนะคะเข้าไปในอยู่ในกลุ่มของอาจารย์และจะไปทำพิธี ตามวัดจีนหรือเทวาลัยนะคะ ที่ต้องใส่ชุดขาวแล้วเขาส่วนใหญ่วัดจีนและเทวาลัยเนี่ยเขาก็จะติดป้ายว่าถ้ามีประจำเดือนเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าเลยเนื่องจากว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้ว่าเราก็ดู circle ของเราแล้วจะเป็นช่วงที่ปลอดทุกอย่างไม่มีอะไรนะ แต่พอไปถึงเทวาลัยหรือวัดจีน จะเข้าไปทำที่ทีไรจะต้องมีประจำเดือนมาทุกทีเลย เหมือนกับว่า กองทัพพวกนี้จะกีดกันทุกอย่างที่ไม่ให้เราสำเร็จเพราะเขารู้ว่า ศักยภาพของเราเนี่ยเยอะถ้าสำเร็จเนี่ยจะเป็นภัยนะคะ คือดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่าคนเก่งหลายหลายคนนะคะที่โดน ไปอยู่ ฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งนะคะคือเราจะไม่พูดว่าฝ่ายมืดฝ่ายแสงนะคะเราจะเรียกว่ามันเป็นฝ่ายของสองฝั่งสองขั้วแล้วกันนะคะ เขาก็จะเอาไปเพราะว่าคนจริงๆเขาก็จะเอาไป อย่างนี้ค่ะหลายคนมากๆแล้วเราก็ไม่ควรไปท้าทายถึงแม้ว่า เราจะมี จิตใจพลังจิตมีศีลที่ครบมีบาดฐานที่แน่นหนายังไงนะคะเราก็อย่าไปท้าทายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า เราจะโดนทดสอบเราจะโดนอะไรมากมายแค่ไหนนะคะ ให้เราทำตัวให้เงียบที่สุด แล้วก็ ไม่ต้อง แบบสปอตไลท์ส่งมาที่เรามากนะคะเราจะทำอะไรเราก็ต้องมีผ้าคลุม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะพาให้คุณเนี่ย ไปค้นพบผ้าคลุมของคุณ เพื่อที่ว่าเวลาคุณจะทำอะไรก็คุณได้หยิบผ้าคลุมอันนี้ที่คุณได้มาจากโลกพลังงานเนี่ยมาใช้ ถ้าคุณได้มาแล้วคุณก็เก็บไว้ในกล่องของคุณเลย เป็นผ้าคลุมซึ่งได้มาในรูปแบบของพลังงานนะคะคุณจะเห็นของคุณเองว่า คุณมีผ้าคลุมของคุณสีอะไร มีลวดลายยังไงตกแต่งยังไงนะคะ เป็นอีกกฎหนึ่งนะคะกฎข้อที่2ก็คือกฎแห่งเอกภาพนะคะ กฎแห่งเอกภาพ law of divine oneness นะคะ คือทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยล้วนเชื่อมโยงกัน พลังแห่งความรักเนี่ยจะมีแรงสั่นสะเทือนสูงที่สุด ส่วนความเกลียดชังเนี่ยแรงสั่นสะเทือนเนี่ย จะหนาแน่นที่สุด ดังนั้นนะคะขณะที่คุณ มีความเกลียดใครคุณไม่พูดอะไรเลย คุณเดินเข้าไปในบริษัท คุณไม่พูดอะไรสักคำ แต่คนรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าตอนนี้คุณ มี พลังงานที่ไม่ดีมาคุ เขาก็ดูจากพลังงานเนี่ยนะคะที่คุณก็จะว่าถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะยังไม่ได้ด่าใครว่าใครเลยนะแต่ทำไมถึงไม่มีใคร เข้ามาหาคุณเลยเพราะว่าพลังงานคุณมันส่งไปคนก็รับรู้ได้อยู่ตลอดนะคะ ถ้าคุณส่งความเกลียดเขาก็รับรู้ได้เขาก็จะห่างคุณออกไปนะคะ หรือว่าคุณว่าใคร ให้ดาบเขาคุณก็จะให้ดาบออกมาคุณทุกครั้งที่คุณ เชื่อเฉือนใครไม่ใช่ว่าตัวคุณ ไม่เจ็บปวดนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มันสะใจดีแต่ในส่วนความตรงกันข้ามแล้วอ่ะคุณก็จะเจ็บปวดเข้าสู่กฎว่ากฎแห่งขั้วตรงข้ามที่ว่ามีดีมีเลวใช่ไหมคะ ที่ว่าเราว่าเขาสะใจเนี่ยคุณก็มีความ เจ็บใจอยู่ลึกๆด้วยนะคะมันจะเป็น ขั้วที่มันอยู่สะท้อนกันอยู่เสมอนะคะ คราวนี้ว่า ดังนั้นเนี่ยถ้า คุณต้องการที่จะ ซ่อนพลังงานจากสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณก็จะต้อง พยายาม ทำตัวให้มีสภาวะเป็นกลางนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดแรงสะท้อนกลับซึ่งจะเข้ามาในอีกข้อหนึ่งของกฎจักรวาลก็คือกฎแห่งการสะท้อน law of correspondence นะคะ คือว่า ทุกอย่างเนี่ยมันคือกระจกเงาที่สะท้อนจิตใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสมมติว่าถ้าคุณน่ะ ทราบว่า คุณเนี่ยมีปมตรงเนี้ย เช่นคุณอาจจะไม่เคยได้รับมรดกเลย คือไม่ว่าที่บ้านเนี่ยคุณจะทำดีแค่ไหน คุณจะเป็นเด็กดีเรียนเก่งตั้งตัวได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะอายุไปถึงไหนละคุณก็ไม่เคยได้มรดกสักทีเขาก็จะมองว่าคุณไม่ดีเสมอเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามนะคะก็จะคอย ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็จะไปทำกับพวกญาติเราที่จะให้สมบัติเรา ให้มองเราไม่ดีทำยังไงก็ได้ ให้เบี่ยงเบนทุกอย่างให้เราเนี่ยไม่ได้เพราะเขารู้ว่าถ้าเราได้ทรัพย์สินอะไรมาเนี่ย มันจะทำให้เราไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่สำเร็จเขาก็ต้องกีดกัน ดังนั้นเราต้องใช้อีกกฎหนึ่งค่ะคือมันต้องเปลี่ยนถ้าจะไปหวังแต่มรดกเนี่ยคงไม่ได้ละ เรามีอีกกฎหนึ่งก็เรียกกฎแห่งการสะท้อนคือว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่สามารถได้มรดกสักทีให้คุณพยายามไปช่วยคน ให้เขาได้มรดกหรือ เขาอาจจะมีที่มีทางที่เขาต้องการขายแล้วขายไม่ได้ ให้คุณเนี่ยไปพยายามเคลียร์ทางให้คนนั้นน่ะ และเดี๋ยวคุณก็จะได้เหมือนกฎการสะท้อนนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณขาดความรัก คุณขาดความรักคุณโดนทอดทิ้งก็ให้คุณเนี่ยไปทำบุญช่วยเด็กที่ ถูกทอดทิ้งเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ผู้หญิงที่โดน บูลลี่โดนสามีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ช่วยไปแนวเนี้ยแล้วมันก็กฎก็จะสะท้อนกลับมาที่คุณนะคะทุกอย่าง มันต้องใช้เวลานะคะ ก็คือ วันนี้เราก็จะพูดกันแค่3กฎก่อนแล้วก็จะไม่พูดครบ12กฎ ที่ว่ามันจะมีทั้งกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงกฎแห่งการตอบแทนกฎแห่งขั้วตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยส่วนกฎแห่งแรงบันดาลใจกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยก็มี อาจารย์อะไรต่างๆนานาที่ก็พูดไว้มากมายแล้วว่าเราต้องทำทุกสิ่งเหมือนเราได้แล้วเสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะคือวันนี้นะคะ ที่เราจะให้คุณ มาทำสมาธิ สมาธิล่องหน สักกลุ่มเนี่ย ก็อยากจะให้คุณใช้แบบเหมือนก็จะแบบเคลิ้มๆให้อยู่ในสภาวะเหมือนแบบจะหลับ จะได้แบบมันจะได้ซึมเข้าไปง่ายแบบว่าจิตของเราอะค่ะมันจะโดน หลีดไป ได้มากกว่าในช่วงที่สมองของเราทำงานอย่างเต็มที่ ก็เลยอยากจะให้หาที่ที่แบบ มี สมาธิที่ผ่อนคลายมีที่นอนนะคะมีที่นอนมีหมอนนุ่มๆแล้วก็มีผ้าห่มบางๆเอาไว้เนี่ยแล้วก็ปิดไฟให้มันมืดสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็ให้ลองคุณ ลองหาที่ตรงนั้นนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะให้ จะได้เตรียมตัวที่เราจะเข้าสมาธิกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทุกคนก็คงจะ นอนกันแล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา หายใจ เข้าลึกๆก่อนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนกับว่า ล้างพลังข้างในก่อนให้ผ่อนลมหายใจออกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด แล้วก็ ดันท้องเพื่อให้อากาศออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ในขณะที่คุณนอน หายใจให้เต็มปอด แล้วก็ เวลาคุณหายใจออกทางปากก็ดึงท้องขึ้นเพื่อกำจัดอากาศ ออกไปนะคะ ให้คุณทำเช่นนี้3 ครั้งค่ะ ให้คุณหายใจเข้าคิดถึงว่าคุณกำลังสูดอากาศที่เป็นบวก ความรักนะคะ ความบริสุทธิ์ความดี หายใจให้เต็มท้องป่อง ของคุณ แล้วก็กลั้นไว้สักนิดนึงเพื่อฟอกอากาศ จากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปาก ปลดปล่อยสารพิษในร่างกาย และความคิดเชิงลบออกมานะคะ ให้คุณทำอีก2 ครั้งนะคะหายใจเข้าลึก กลั้นไว้ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึก กลั้นไว้ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ เดี๋ยวเราจะนำเสียงสวดมนต์ก่อนเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันภัยชั้นที่1ก่อนนะคะคุณก็สามารถนอนสวดไปได้เลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสสัตโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาป สกุณสสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ จากนั้นนะคะ ให้คุณคิดถึง แสงสว่างนะคะที่ส่องมาที่จักระเจ็ดของคุณ จากจักรวาลผ่าจักระเจ็ด 6 5 4 3 2 1ขณะนี้ในกายของคุณนะคะ ใสเป็นแท่งคริสตัลนะคะ ให้คุณนำผ้าห่มที่คุณเตรียมไว้นะคะ มาห่มตัวคุณให้ครบ นะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเว้นตรงศีรษะเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้คุณ บีบหน้าของคุณนะคะ เข้ามาเหมือนแบบ จะใช้พลังงานตรงเนี้ยเพื่อหลบซ่อนตัวก่อน แต่ไม่ต้องเอาผ้าคลุมนะคะ เมื่อบีบใบหน้าและดวงตาแล้วให้คุณคลายใบหน้าและดวงตาให้สบาย ผ่อนคลายเป็นปกตินะคะ จากนั้น ให้ คิดถึงพลังแห่งเมอร์คาบ้า แห่งมหาเทพเมตาตอนนะคะ ที่จะสูบฉีดพลังงาน ทำให้สนามพลังงานของคุณ มีชีวิตชีวาขึ้นมา พลังงานที่มาจากภายใน ที่ห้อมล้อมรอบตัวคุณ เพื่อให้คุณตระหนักถึงความสามารถสูงสุดของคุณและบรรลุความสงบภายในนะคะ เมอหมายถึงแรงที่หมุนรอบตัวเอง คาหมายถึงจิตวิญญาณกายดวงดาว บาหมายถึงร่างกายในโลกกายภาพนะคะ ในคัมภีร์ไบเบิลระบุไว้ว่า นี่คือพลังงานแห่งสวรรค์ พลังงานที่จะล้อมรอบร่างกายธาตุของคุณนะคะ สนามพลังงานนี้จะสามารถเชื่อมโยงกับเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยมีร่างกายจิตใจและก็จิตวิญญาณของคุณนะคะ ขณะนี้ให้คุณอัญเชิญมากาบ้ามาคลุมกายของคุณไว้ค่ะ แล้วก็มีผ้าคลุมที่คุณห่มไว้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์เจตจำนงของคุณว่าณวันนี้จิตของคุณกำลังจะไปทำภารกิจผ้าคลุมค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ให้คุณ ผ่อนคลายสบายๆ คิดเหมือนเสมือนว่าคุณกำลังใกล้จะหลับแล้วนะคะ สมองว่างๆ ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะ การเดินทางทางจิตวิญญาณ คือการป้องกัน และการมองไม่เห็น โดยใช้เสื้อคลุม นึกภาพ ในตาจิตของคุณว่า คุณ กำลังเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน เมื่อประตูบ้านของคุณเปิดออก คุณพบว่า คุณเดินลึก เข้าไปถึง ใจกลางป่า คุณเดินตามเส้นทางข้างหน้า อย่างกระตือรือร้น รู้สึกปลอดภัย และได้รับการปกป้อง มีความรู้สึกว่า คุณรู้ ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน แม้จะไม่รู้ว่า กำลังจะไปที่ใด คุณผ่านโรงสี ด้านขวามือของคุณ มีแสงแดดสีทอง ส่องประกายยามราตรี ความงามอันดึงดูด รัดตรึงใจ และเส้นทางมุ่งหน้า สู่ภูเขาลูกนั้น คุณเข้าใกล้หน้าผาที่สูงชัน คุณสังเกตเห็นช่องเล็กๆอันมืดมิดอยู่ไกลๆมีวิญญาณต้นไม้ปรากฏเป็นหมวก ดูเหมือนทางเข้าถ้ำ สัญชาตญาณ เรียกให้คุณสำรวจทันที ตลอดเส้นทาง เข้าถ้ำ สายลมเย็นๆพัดผ่านคุณไป ใบไม้โบกสะบัดตลอดเส้นทาง จนสุดทางปากถ้ำ ความรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณ กำลังนำพาคุณไปในถ้ำ ด้วยความสงสัย คุณตะโกนออกไป สวัสดี มีใครอยู่ที่นี่บ้าง เงียบ ไม่มีเสียงตอบอันใด ไม่กี่ก้าวคุณเดินผ่านใยแมงมุม คุณหลบค้างคาว และคุณตกลงไปในกล่องโลหะ ที่ฝังไว้ครึ่งหนึ่ง บนพื้นถ้ำ แค่คุณคิดว่าอยากจะเปิดหีบสมบัติ หีบสมบัติก็เปิดออก และสมบัติในหีบก็เด้งออกมา อย่างมีเวทมนต์ มีเสียงดังเอี๊ยดอาดเล็กน้อย ขณะฝาเปิด เผยให้เห็นเสื้อคลุมไหม ผ้าคลุมของคุณ ขณะเลื่อนสายตามองชื่อ มีข้อความว่า ถึงผู้ที่พบเสื้อคลุมล่องหน กุญแจถูกร่ายมนต์เพื่อให้เปิดออก เพื่อให้คุณสามารถปลดล็อก คุณมีค่าพอกับเวทมนต์เหล่านี้ คุณได้รับคำขนานนามว่า พ่อมดแห่งกาลเวลา คุณไม่ได้อยู่ในรูปแบบทางกายภาพอีกต่อไป คุณกำลังเต้นรำในโลกจิตวิญญาณ ของขวัญที่ถูกทิ้งไว้ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และไม่มีสิ่งใดทำลายล้างได้ ของขวัญนี้ต้องถูกส่งต่อ การสวมเสื้อคลุมทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งเลวร้ายต่างๆ ลองนึกภาพ คุณเดินเข้าไปในห้อง ที่เต็มไปด้วยผู้คน และมีคุณเพียงคนเดียวที่คิดบวก และมีเจตนา ของซอสที่สอดส่องดูแลคุณอยู่เสมอ เสื้อคลุม จะเบี่ยงเบนประสบการณ์เชิงลบ และปกป้องคุณจากการโจมตีทางจิต มันช่วยให้คุณได้รับความสงบ และความรักจากดวงดาว ให้คุณเดินทาง และดึงดูดจิตวิญญาณเชิงบวกเท่านั้น มันทำจากเวทมนต์นกฮูกสีขาว ขนนกถูกมอบให้กับแม่มดพ่อมดผู้ชาญฉลาด ตะเข็บของเสื้อคลุม เมื่อสวมเสื้อคลุมแล้วทำหน้าที่เป็นดังเครื่องรางส่วนตัว และไม่มีใครสวมเสื้อคลุมนี้ได้ เสื้อคลุมนี้ ช่วยให้คุณสามารถเดินทางข้ามมิติได้ โดยใช้ร่างกายที่เป็นดาวของคุณ ตั้งแต่วินาทีแรก ที่คุณยื่นแขนเข้าไปในเสื้อเวทมนต์ก็จะเริ่มขึ้น คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับการเดินทางในโลกแห่งเวทมนต์ด้วยความแจ่มชัด และนำคุณเข้าสู่โลกแห่งดวงดาว ไม่มีจิตวิญญาณเชิงลบใดส่องเห็นคุณ คุณเห็นพวกเขา คุณได้ยิน คุณรับรู้ แต่ไม่มีจิตวิญญาณใดเห็นคุณ คุณล่วงรู้ความลับหลายอย่าง และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาทางโลกกายภาพ ให้คุณปฏิบัติต่อเสื้อคลุมล่องหนด้วยความเคารพ และพับเก็บไว้ในกล่องของตนเอง ใช้เสื้อคลุมนี้เฉพาะการป้องกันรัศมีจากจิตวิญญาณเชิงลบ และเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และพลังเวทมนต์แห่งจิตวิญญาณของคุณที่ปรากฏออกมาในผืนผ้านี้ ให้คุณค่อยๆถอยจิตออกมาพร้อมผ้าคลุม ให้ครบทุกเส้นสายพลังงาน 100% ให้คุณหายใจเข้าออกลึกๆ และผ่อนออกทางปากยาวๆ ให้คุณเคลื่อนจิตของคุณไปณจักระที่6 ขณะนี้ คุณได้กลับเข้ามาสู่ในโลกกายภาพ 100% แล้ว ต้องขอขอบคุณ ผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมฝึกสมาธิล่องหน ในช่องมณฑ์ดารยา หากคุณชื่นชอบ โปรดกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมณฑ์ดารยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ